สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวนี้นะฮะเป็นรีวิวปืนแต่ง วันก่อนเราเพิ่งทำรีวิวปืนตัวนี้ไปนะครับ เมื่อสักสี่วันที่แล้วนะครับ ของเพิ่งมาใหม่นะครับ เป็นรีวิวอัปเดตสินค้าใหม่ประจำเดือน เพื่อนๆยังไม่ได้ดูนะครับ กลับไปดูก่อนได้นะครับ เป็นรีวิวอัปเดตปืนไฟฟ้า E&C และอีกวันถัดมาเราทำรีวิวเก็บผลงานขนาดน้ำหนักความเร็วกระสุนในรุ่น E&C สามสามเจ็ด ตัวนี้ สามสามแปด นะ แล้วก็ สามสามเก้า สามสี่ศูนย์ มีทั้งหมด สี่ โมเดลนะครับ สี่ รุ่น ทุกอย่างหน้าตาเหมือนกันหมดนะ ผมพูดเกริ่นแค่นี้ แต่ว่าต่างกันแค่สีเขียนคิ้วทาปากต่างกันนิดหน่อย ลองไปหาดูได้ในรีวิว สอง วันที่แล้วนะครับ และเมื่อวาน ผมทำรีวิว E&C สามสี่ศูนย์ ที่เป็น โมเดลเดียวกันนี้นะครับ แต่ชุดหน้ายาว สิบหก นิ้ว นะครับ เป็นแต่งแรงนะคือเมื่อคืนนะสำหรับคืนนี้เป็น E&C สามสามแปด ตัวนี้เป็นไฮไลท์ หลายคนถามมาว่า สามสามแปด เนี่ย แต่งแรงได้ไหม แต่งสวยได้ไหม ใส่ของไม่กี่ชิ้นเพื่อนๆ ออกมาแล้วสวยงามมากนะครับ เรามาดูชุดแต่งภายนอกกันก่อนเลยนะฮะ ที่วันนี้เราใส่กันนะ เราใส่อยู่ สี่ ชิ้นนะครับ ปลอกลดแสงแบบนี้มาจากโรงงานอยู่แล้ว ชุดหน้านะครับ Stark Industrial ตัวนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ เราใส่ตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับ ราง M-Lock นะครับ หนึ่งชิ้น แล้วก็กิ๊บมือนะครับ กิ๊บมือหน้าตัวนี้ กิ๊บมือหน้า เอ เอฟ จี นะครับ แบบใหญ่นะ สีดำ ชิ้นที่สอง ส่วนชิ้นที่สามนะครับ เราใส่เป็น dot red dot eotech ห้าห้าแปด นะครับ red dot eotech ห้าห้าแปด holo dot holo นั่นเองนะฮะ หนึ่งชิ้น และชิ้นที่สี่ อยู่ตรงนี้ครับ เป็นตัวหูช้างสำหรับห้อยสายสะพาย ถือว่าเป็นของแต่งอีกชิ้นหนึ่ง เพราะโรงงานไม่ได้แถมมานะครับ ตัวนี้ปืนมันจะไม่มีจุดห้อยสายสะพาย ไม่มีหูช้างอยู่ตรงคอตรงนี้นะครับ ดังนั้นต้องซื้อตัวนี้เพิ่มนะครับ แต่พันท้ายเนี่ยมีรูสำหรับรองรับ เขาเรียกหูช้างแบบปลดเร็ว ส่วนสายสะพายนะครับ เราแถมให้คุณลูกค้านะครับสำหรับปืนที่แต่งแรงจัดเต็มแบบนี้นะครับ หนึ่งเส้น สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับตัวนี้ ก็นี่คือชุดแต่งทั้งหมดนะครับ ที่เสริมเติมแต่งเขียนคิ้วทาปากเข้าไปที่ตัวปืนนะครับ ชุดแต่งภายใน ชุดแต่งภายในนะครับ ตัวนี้เป็นเราแกะ gearbox วันก่อนเราแกะ gearbox ดูด้วยนะครับ เป็น gearbox Gen สามนะครับ เป็นหัว nozzle หัว nozzle อลูมิเนียม หัวกระบอกลมทองเหลือง หัวแบริ่งอลูมิเนียมนะครับ ท้ายแบริ่งอลูมิเนียม ดังนั้น ดังนั้นนะครับ ทีมช่างใส่เพียง สปริงนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ เอส พี ตัวที่แรงที่สุดสำหรับ gearbox เอ็ม สี่ ไม่มีแรงกว่านี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นี่ต้องใส่ เอส อาร์ ยี่สิบห้า นะเอาสปริงเบอร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มาใส่ในเกียร์ เอ็ม สี่ ตัวนี้ถามว่ายิงได้ไหมยิงได้ แต่มอเตอร์ช็อตนะ เราลองหลายกระบอกละ ดังนั้นเซตแต่งตัวนี้จะอยู่ที่ความแรง ห้าร้อย บวกนะครับ ที่ช่างบอสทำอยู่นะครับ เราติดตั้งเป็นสปริง girder แท้นะครับ girder แท้จากมารุอินะครับ for มารุอิ เอ อี จี นะครับ ตัวนี้นะ เป็น Make in ไต้หวันนะครับ แล้วก็ ลูกสูบเป็นลูกสูบของฮ่องกงนะครับ ลูกสูบฟันเหล็ก สิบห้า ฟัน เอส เอส นะครับ เฟืองเหล็ก ซี เอ็น ซี นะครับ บูทเป็นบูทแปดมิลเราติดตั้งบูทบูทเหล็กนะครับบูทเหล็กแปดมิลเข้าไปที่ gearbox E N C นะครับเฟืองใส่เป็นเฟือง ซี เอ็น ซี สิบหกต่อหนึ่งนะครับเรียง shim ติด derailleur เข้าไปนะครับกระบอกลมเราเปลี่ยนเป็นกระบอกลมเต็มอันนี้เป็นกระบอกกระบอกลมหยดน้ำนะครับแล้วก็ มอเตอร์เป็นมอเตอร์ เอส เอส นะครับ เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์ ตูดสีชมพูนะครับตัวนี้นะตัว phase เราใส่เป็น phase ทู phase Jeda Slim นะครับ phase ตัวนี้เรารับประกันตลอดอายุการใช้งานและชุดลมนะครับชุดลมจริงๆในเซ็ตราคาเป็น เรือน hop เดิมนะครับเรือน hop เดิมคือตัวนี้นะครับเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็ ตัวยาง hop เอส อาร์ ซี ท่อเป็นมิทาลี่นะครับจะอยู่ สองพัน กว่าบาทแต่ปรากฏว่าช่างบอสบอกว่ามันลมไม่มาแล้วก็กลุ่มกระสุนยังไม่ดีพอ ก็ช่างก็จริงๆเราทำเซ็ตราคาทั้งหมดส่งให้ลูกค้าลูกค้าทำการโอนเข้ามาเรียบร้อยแล้วเราถึงประกอบนะครับแต่ว่า พอประกอบนะช่างบอสบอกว่า เซ็ตเรียบร้อยแล้วชุดลมมันลมมันไม่ขึ้นนะครับมันไม่ขึ้นมันไม่ได้ดั่งใจเท่าที่ควรก็เลยโทรหาคุณลูกค้าว่าแนะนำเป็นชุดลมโพมิเทียสของญี่ปุ่นแท้นะครับก็ได้ท่อนะครับท่อขนาด สองเก้าห้า มิลนะครับตัวนี้นะสองร้อยเก้าสิบห้า มิลจะเสมอกับปลอกลดแสงพอดีเลย นี่นี่มาอยู่ตรงนี้ครับรหัสสองเก้าห้า นี่ครับสองร้อยเก้าสิบห้า มิลนะครับท่อรีดเป็นขนาด หกจุดศูนย์สาม เป็นท่อญี่ปุ่นแท้นะครับกลุ่มกระสุนนี่วิ่งตรงดิวตรงตรงฉิวเลยนะแล้วก็ยาง hop เป็นยาง hop ม่วงโพมิเทียสแท้นะครับที่ใส่ให้คุณลูกค้าเรือน hop เรือน hop อันนี้ของเดิมจากโรงงานนะแต่ว่าเราใส่เป็น chamber อ่าอลูมิเนียมนะครับ chamber อลูมิเนียม เอ อี จี ของ ดี ดี ครับ Daniel Defender ตัวนี้เราสั่งมาจากฮ่องกงนะครับชุดแบตตัวปืนนะครับชุดแบตตัวปืน เนื่องจากมันเป็นปืนที่มีซ็อกเก็ตในการเก็บเบ็ดเก็บแบต เก็บเบ็ด เก็บแบตเพื่อนๆขออภัยพูดเร็วไปหน่อยเก็บแบตเนี่ยน้อยนะครับดังนั้นแบตที่ใช้มันจะต้องเป็น สิบห้า ซี พันร้อยนะเมื่อกี้ลองเอา ยี่สิบ ซี ใส่แล้วเพื่อนๆครับมันล้นแกนมันปิดยางท้ายตูดไม่ได้นะครับดังนั้นก็ต้องใช้ไซส์เล็กที่สุดของเราแล้วก็ดีที่สุดก็เป็น Firefox สิบห้า ซี พันร้อยตัวชาร์จเป็น Balance Cell Charge นะครับอ่ะเดี๋ยวแนะนำ การชาร์จแบตนิดนึงนะการชาร์จแบตนะครับเพื่อนๆครับสำหรับปืนแต่งหรือว่าปืนไฟฟ้าทั่วไปที่ใช้แบต LiPo นะครับใครที่มาดูใหม่ก็ จงรู้ไว้ว่าแบตเตอรี่แบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์เนี่ยห้ามให้ไฟหมดนะครับไฟอ่อนได้แต่ห้ามให้หมดข้อควรระวังอย่างเดียวคือมันอ่อนได้นะแต่อ่อนต้องรีบชาร์จนะครับเวลาเล่น เวลาชาร์จอยู่นะครับมันจะขึ้นสีแดงแต่เวลาเต็มมันจะเป็นสีเขียวสามเม็ดแบบนี้นะลองดูเวลาชาร์จนะครับอันนี้แบตใหม่ยังไม่ได้ชาร์จเต็มนะครับแต่ก็ยังใช้งานได้อยู่ เวลาชาร์จจะขึ้นสีแดงนะใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงไม่เกินชั่วโมงครึ่งเต็มที่ไม่เกินสองชั่วโมงนะครับถ้าเป็นแบตปริมาณที่ใหญ่กว่านี้ เวลาชาร์จนะควรจะให้มันเรียงสีเขียวสามเม็ดค่อยถอดออกไปเล่นนะครับมันมีสามเซลล์สังเกตดูเซลล์หนึ่งเซลล์สองเซลล์สามนะครับบางทีชาร์จเซลล์ที่หนึ่ง ยังแดงอยู่เซลล์ที่สองเขียวแล้วเซลล์ที่สามก็ยังแดงอยู่อย่างเงี้ยพยายามให้มันเรียงสามเม็ดแล้วค่อยออกไปเล่นนะครับ แล้วก็ชาร์จประมาณไม่เกินสองชั่วโมงตั้งนาฬิกาปลุกไว้ด้วยมาดูมันนะครับถ้ามันเต็มแล้วมันตัดก็จริงแต่ว่าไฟมันจ่ายเข้ากล่องนี้ตลอดดังนั้นถ้าบางทีข้ามคืนไว้เนี่ยข้ามวันข้ามคืนไว้เนี่ยแบตเตอรี่ อาจจะไม่พังแต่กล่องอะพังเคยเจอเหมือนกันนะครับควรจะนะครับควรจะชาร์จแล้วเฝ้าระวังมันนิดนึงนะค่อยมาเอาออกนะครับเวลามันเต็ม อ่ะโอเคนะครับอันนี้เป็นศูนย์หลังเดิมนะเพื่อนๆนะ เราเราใส่ดอท อี โอ เทค นะเราก็ถอดศูนย์หลังเดิมคืนคุณลูกค้าแล้วก็อันนี้เป็นประแจหกเหลี่ยมเราจะให้ไป สำหรับเอาไว้ขันตัวนี้ขันปิดเปิดนะครับมันเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆครับ ไอ้ฝาตัวเนี้ยมันเป็นฝาปิดแกนท้ายนะครับแต่โดยทั่วไปแล้วถ้าใส่แบตแล้วมันจะใส่ตัวนี้ไม่ได้ดังนั้นจะต้องถอดออกแล้วใช้เป็นยางตัวนี้เป็นยางนะเพื่อปิดฝาตูดแบตนะครับฝาตูดแบต ก่อนที่เราจะไปทดสอบความเร็วกระสุนกับกลุ่มกระสุนนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันก่อนนะครับ มาดูน้ำหนักกันก่อน ตัวปืนจะหนักเท่าไหร่นะครับพร้อมแมกกาซีนนะ มาครับ ขออนุญาตเปิดเครื่องวัดนิดนึงนะ ศูนย์ศูนย์หรือยังเนี่ย อ่ะโอเคมาแล้วครับ error นิดนึงนะเมื่อกี้ ไม่ได้เปิดเครื่องวัดไว้นะครับ น้ำหนักทั้งหมด สามพันสามร้อยสามสิบสอง นะครับสามสามสามสองงวดนี้นะสามสอง <laughs> โอเคนะครับประมาณ สามพันสามร้อย กรัมนะครับ สามพันสามร้อย กรัมหรือประมาณสามกิโลกับอีกสามขีด ความยาวตัวปืนนะเดี๋ยวทวนให้อีกทีนึงนะฮะทวนให้อีกทีนึงอันนี้คือสเปคเดิมๆจากโรงงานทั้งหมดนะแต่ว่าเรา ทวนกันอีกทีนึง เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมทำรีวิวแบบรวมๆอาจจะดูยาวไปความยาวทั้งหมดตัวปืนนะครับแบบสไลด์ท้ายออกสู่เจ็ดสิบหกเซนติเมตรหรือสามสิบนิ้วนะครับ เจ็ดสิบหกเซนติเมตรหรือสามสิบนิ้วแล้วก็ชุดหน้านะ ตัวนี้เป็นปืนชุดหน้าขนาดสิบเอ็ดนิ้วนะครับ สิบเอ็ดนิ้ว รางหน้า Stark Industrial นะครับตัว โลโก้ ตรงนี้ก็สวยงามนะครับของตัวปืน รหัสรุ่นมันจะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆนะตรงโก่งไกลตรงนี้นะครับ อี ซี สาม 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 แปด นะครับ ฝั่งนี้ ก็มีโลโก้สวยๆนะครับ ยิงเลเซอร์ร่องลึกที่ body คันล้างเป็นคันล้าง ซี เอ็น ซี นะตัวปืนตัวนี้นะเป็นคันล้างแต่งจากโรงงานมาอยู่แล้วนะครับ เรือน hop นี่คือเรือน hop chamber อลูมิเนียม นะครับ chamber อลูมิเนียม เราใส่เป็นของดีให้เลยแล้วก็เวลาปรับนะครับก็จะเป็นโพวินปรับหมุนนะครับ ถ้าเกิดคลายดันมาทวนเข็มเนี่ย hop คลายนะครับถ้าเกิดมันยิงแล้วมันยังยังยังมุดอยู่ก็ให้ หมุนตามเข็มนะครับมันก็จะเหินขึ้น นะครับชุดหน้าตัวนี้ จะมีศูนย์หน้าอยู่ซ่อนความเท่อยู่ตรงนี้นะซ่อนอยู่ตรงรางตรงนี้นะครับถ้าเราต้องการเปิดขึ้นแล้วก็ เกี่ยวมันขึ้นมา แต่โดยทั่วไปถ้าใส่ดอทแล้วจะพับลงใช่ไหมแต่ว่ามันพับลงมาปุ๊บมันซ่อนมาที่ชุดหน้าเลยนะครับ ซ่อนรางอยู่นี้เลย เท่ดีนะฮะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาใส่แบตเตอรี่กันนะครับ ได้คันหลังแต่งได้กงไกแต่ง อืม ได้ชุดหน้าแต่ง ได้พันท้ายแต่ง บอกได้เลยว่าตกงานนะครับ ช่างไม่ได้ประกอบปืนขายแล้วนะครับ ปืนประกอบสมัยนี้ที่สั่งประกอบ ซี เอ็น ซี กันสั่งประกอบสวยๆกันแทบไม่ได้แทบไม่ต้องประกอบอ่ะเพื่อนๆ โรงงานประกอบมาให้เลย <laughs> แล้วราคาปืนก็ แปดพัน กว่าบาทเนี้ย แล้วแต่งถ้าให้ผมประกอบแบบนี้นะเกือบ สองหมื่น นะ เกือบ สองหมื่น นะ เฉพาะตัวปืนไม่รวมของแต่งนะ ของภายนอกนะ โดย โดยทั่วไปน่าจะประมาณเกือบ สองหมื่น แต่อันเนี้ยโรงงานประกอบมาแล้ว เอาเงินส่วนต่างเนี่ยมาใส่ของแต่งแรงใส่ดอทใส่อะไร อย่างตัวเนี้ยเบ็ดเสร็จแล้วตกอยู่ประมาณ สองหมื่น อ่า ทั้งหมดนี้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่แบตเตอรี่แล้วลองดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ วิธีการใส่แบตเตอรี่ตัวนี้ ดึงผมเปิดฝา ผมเปิดฝาท้ายออกแล้วนะ มันจะใส่ไม่ได้ละนะครับ เพราะว่าเราใส่เป็นพวกสายอยู่ ทีนี้ปลั๊กดินมันจะโผล่มาแบบนี้ ตัวเฟสมันถูกซ่อนอยู่ข้างในนะครับ เวลาใส่แบตเตอรี่เนี่ย บอกตรงว่ามันจะเบียดเบียดนิดนึงนะ เพราะว่าเราใส่แบตเตอรี่ก้อนเล็กสุดละ แล้วก็เฟสเนี่ยมันจะเป็นเฟสแบบ slim ดังนั้นเวลาใส่มันก็จะนะครับระมัดระวังนิดนึงนะฮะสำหรับปืนที่มันเป็นปืนแต่งแบบนี้นะครับ กดหัวสายไว้นิดนึงนะฮะ เพื่อไม่ให้มันล้นเข้าไปข้างใน ขออนุญาตนะ เดี๋ยวกดตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ออกก่อนนะ เอาหูช้างออกก่อน กดแล้วดึงนะครับ ผมจะเอาท้ายเข้าไปก่อนโอเค พันท้ายฟิตมากนะครับ นี่นะครับ จับ ผมจับปลายไว้นะ เพื่อไม่ให้มันไหลเข้าไปกับตัวแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็อัดมันเข้าไปนะครับ ออกแรงนิดนึงนะ เพราะว่าตัวเฟสกับตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันถูกจำกัดอยู่ในแกนพันท้ายที่มากับจากโรงงานนะครับ ดังนั้นต้อง ต้องค่อยๆเอาเข้านะฮะ แล้วก็พอใส่เข้าไปปุ๊บ ม้วนสายเข้าไปนะครับ พยายามเก็บพวกปลั๊กพวกอะไรเข้าไปอยู่ในแกนท้ายให้ให้มากที่สุดนะฮะ ให้มากที่สุด แล้วก็เสียบขั้วนะครับ ดันปลั๊กดินเข้าไป ปึ๊บก็มาแบบนี้นะครับ แล้วก็ล่นสายแบบนี้นะครับ มันจะได้แค่นี้เพื่อนๆ แล้วก็ตัวยางปิดพันท้าย จึ๊บเข้าไป แล้วดันล็อกแค่นี้นะครับ ถ้าจะเอาท้ายออกก็กดเด้งออกมานะครับ โอเค ลูน่า เรียบร้อย เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ เป็นปืนแต่งแรงนะ เสียงอาจจะไม่ได้ speed มากเท่าไหร่ แต่ว่าความแรงนะ เราเน้นที่ความแรง semi full auto นะครับ แล้วก็ safe โอเค เราจะใช้ อ่า นี่เป็นลูกกระสุนที่อยู่ในเซตแต่งแรงนะครับ เราจะแถมเป็น ศูนย์จุดสองห้า ให้หนึ่งถุง แต่ว่าเดี๋ยวผมจะใช้ลูกขนาด ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัมนะครับ ในการทดสอบความเร็วกระสุนนะครับ เพราะเป็นปืน standard จากโรงงานเนาะ standard จากโรงงานแล้วเราเอามาแต่ง ดังนั้น เราอยากรู้ความแรงที่เป็นความแรงมาตรฐาน เราต้องใช้ลูกกระสุน ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ ในการทดสอบ เปิดฝา เทลงรูนี้ หนึ่งแมกกาซีนจะบรรจุอยู่ สามร้อย นัดนะครับ สามร้อย นัด ปิดฝา ปั่นตูดนะครับ อันนี้ความแรงถ้าสมมุติว่าอยู่ที่ ห้าร้อย นะครับ ลูกกระสุน ศูนย์จุดสองศูนย์ อยู่ที่ ห้าร้อย พอกระโดดมาใช้ลูก ศูนย์จุดสองห้า ความแรงจะลดมาเหลืออยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบ จะหายไปประมาณ สี่สิบ ตัวปืนอยู่ตำแหน่งเซฟอยู่นะครับ มาเดี๋ยวมาดูความเร็วกระสุนกันครับ ห้าร้อยหกสิบสี่ ห้าร้อยหกสิบหก full auto นะครับ ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ rate สิบแปด บอล rate สิบแปด บอล ห้าร้อยหกสิบ ก็ถือว่าความแรงตัวนี้ แรงมาก ห้าร้อยหกสิบ นะครับ ถ้าใช้ลูก ศูนย์จุดสองห้า เนี่ย มันน่าจะอยู่ที่ ประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อย บวก ห้าร้อยยี่สิบ อย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับ ช่างบอสตั้งฮอปเป็นอะไรไว้ครับ สองห้า ดังนั้นเราจะใช้ลูก เราจะใช้ลูก ศูนย์จุดสองห้า ในการทดสอบนะครับ ตอนนี้เจ้าถุงเงินกำลังกวนลูกสาวผมอยู่นะครับ เล่นกันอยู่ แมวกับคน อ่ะ โอเค ผมจะเอาลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ ออกก่อนนะ อันนี้แม็ก แม็กเดียวกัน ศูนย์จุดสองห้า อยู่นี่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ถุงที่แกะแล้ว ทำการตรวจเช็คสินค้าก่อนที่มีการจัดส่งนะครับ แล้วก็ผมก็ คิว ซี งานให้อีกทีหนึ่ง ช่างบอสเป็นคนประกอบให้นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ ปิดฝา ปั่น ปั่นลูกนะครับ มา มาวัดความแรงอีกทีนึงเพื่อนๆ ถ้าเป็นสองห้าจะแรงเท่าไหร่เอ่ย ก็ ต้องห้าร้อยบวกอยู่ดีนะครับ เพราะมันเป็นลูกสองห้า ห้าร้อยเก้า ห้าร้อยแปด ก็หายไปห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าร้อยสิบ นะครับ เรทสิบแปดบอลเซฟ มาครับ เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกระสุนกัน ขออนุญาตปั่นแม็กก่อนนะ ผมไม่ได้ปั่นมานะเมื่อกี้ มา โอ้ลูกวิ่งเร็วมากอะ ฟังเสียง ฟังเสียงลูกปืนที่กระทบ ไม้กระดานนะครับ ค่อนข้างดังเลยทีเดียว ลูกมันหนัก แรงกระแทกมันสูงนะครับ มาทางนี้บ้างเนาะ เสียงลูกมันขาดขาด แม็กมันไม่ได้ปั่นลานให้สุดนะครับ เวลาเราเล่นเราก็ต้องปั่นไปอย่างเงี้ย ยิงไปปั่นไปยิงไปปั่นไปนะครับ เพราะแม็กหนึ่งบรรจุอยู่ สี่ร้อย นัด ขออีกชุดหนึ่งนะครับ เนี่ยเนี่ยเสียง เสียงอ่อนๆแบบนี้เพื่อนๆครับ ดูดีนะ ฟังดีนะครับ เสียงอ่อนๆ คือแบตมันอ่อนนะ ปืนไม่ได้จะพังนะ ผมไม่ได้ชาร์จแบตมา เนี่ยหมดละ ไฟหมดละ ปืนไม่ได้พังนะ แต่แต่แบตอ่อน เนี่ยไม่มีพลังละ แต่กลุ่มกระสุนโอเคแหละนะ กลุ่มกระสุนโอเค เดี๋ยวต้องรีบเอาแบตไปชาร์จนะครับ เพราะแบตมันอ่อนนะครับตัวนี้ ปืนไม่ได้พังนะ ยืนยันว่าไม่ได้พัง ลูกกระสุนก็หมดพอดี นะครับ หมดแม็กพอดี ไม่ไม่มาละ แบตหมดนะครับ ก็เดี๋ยวไปชาร์จก่อน ลูกกระสุนหมดกล่องพอดี ต้องขออภัยด้วยนะ ไม่ได้ชาร์จแบตไว้ ปืนไม่ได้มีปัญหานะ ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหา แบตมันอ่อนนะครับ เพราะเป็นเป็นแบตที่แกะออกจากกล่อง แล้วก็เอาไปยิงเลยนะครับ เปลี่ยนปลั๊กดีแล้วยิงเลย ผมไม่ได้ชาร์จแบตไว้นะครับ พอดีพรุ่งนี้รีบส่งงาน อ่ะ โอเค ขอจบรีวิวนี้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันจนจบนะครับ ถ้าใครอยากได้ปืนแต่งและกลุ่มกระสุนเลทประมาณนี้นะครับ ก็ แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้นนะครับ ทักข้อความเข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้นะครับ สำหรับวันนี้คลิปวิดีโอนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ